ไหม หงหยกนันแล้วใครต่อ อ๋อเนเน่ หงหยกเนเน่ นันเหินฟ้าแนน เบลไหวไหมหรือเราเก็บก่อนอ่ะ มุกเบลแล้วมุกนะโอเค แล้วเต้ยลืมไปเลยไปอยู่นู้นสุดท้ายก็ได้อ่ะ
เพิ่มเสียงหน่อย
เหตุอันใดเพราะความรักเธอเริ่มต้น ชายทุกคนหลีกไกล เหตุอันใดเพราะเธอคิดรู้หรือไม่ ใครล้อมกรอบตัวเองตั้งข้อแม้ รักเสียมากมายจึงไม่ชายใดเป็นได้ดัง ฉันก็เกณฑ์จะวางไว้ใครบ้างจึงมีทางเป็นชายของเธอ จะเห็นใคร ใหญ่ถึงต้องหลอกตัวเองใจเธอเองคิดกลัวทุกอย่างบางครั้ง เปรียบเธอเป็นคนกลัวฝนที่เย็นช่ำกลัวฝนทำเธอเปียกปอนไป หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตาเองเหมือนมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน
มันเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีเพราะว่าถังเป็นคนที่พอขึ้นไปเราไม่รู้ว่าจะมือไปไว้ตรงไหนพอเริ่มเอากีตาร์เข้ามามันแก้ปัญหาทุกอย่างไปหมดเลยเพราะว่า
ครับ ครับ
เวลาถังต้องสมาธิไปที่อะไรก็แล้วแต่ปุ๊บอารมณ์ถังจะออก เพราะว่าถังลืมคิดถึงตัวเอง
ครับ
แล้วไปอยู่ที่ดนตรี ซึ่งอันนี้ครูว่าโอเคโอเคมาก
ครับ
อาจจะมีในส่วนของ เดี๋ยวพอมีท่าเต้นเนาะจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดู จะมีไหม
ไม่มีครับน่าจะแบบโยกแบบ
ไม่มีใช่ไหมก็เป็นประมาณนี้
ใช่ครับ
ก็นะถ้าเป็นประมาณนี้ยืนร้องเฉยๆมันก็สื่ออารมณ์เนาะ
ครับ
เห็นการสื่อสารของถังที่พยายามที่จะเอาเรื่องของฝนมาเป็นรายละเอียดที่ดีลองใส่รายละเอียดให้เยอะกว่านี้อีกนิดนึง เชื่อ เชื่อเซนส์ของตัวเองเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองเพราะมันไม่มีทางผิดอยู่แล้ว
ครับ
เรารู้จักเพลงนี้ดีต้องบอกตัวเองอย่างนั้นแล้วลองเล่นมันมากกว่านี้อีก
ครับ ครับ
ตอนนี้มันจะมีความราบเรียบ ของการแสดงออกทางอารมณ์อยู่
ครับ
แต่ว่าโอเคนะอันนี้คือโอเคเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ลองใส่มันมากขึ้น เหมือนกันพอเพลงมันทุกคนมีโอกาสได้ร้องเพลงยาวขึ้น
ครับ
มันต้องใส่ สิ่งที่เรียกว่าดีกรีขึ้นไปอ่ะให้มากขึ้นเรื่อยๆในการสื่อความหมาย
ครับ
โอเค ครับ คนต่อไป หลังจากอันนี้ต้องเรียกว่าอะไรนะพินแก้ปัญหาหลังจากถือพินทั้งอาทิตย์ตอนนี้รู้แล้ว
รู้แล้วว่าเราจะไปทางไหน ใช่